หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ จิตวิญญาณของเรามืดมนไปเพราะความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราได้เห็นพระเยซูเพียงผู้เดียว ความเห็นแก่ตัวก็จะตายจากไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคำพูดและการกระทำ แต่ถ้าเราอดทนต่อการทดสอบที่สำคัญยิ่ง พระฉายาของพระองค์ผู้เป็นเจ้านายก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นในตัวเรา ถ้าความคิดแผนการและเป้าหมายของท่านทั้งหมดจดจ่ออยู่กับการสะสมสิ่งต่างๆของโลก ความกังวล การทุ่มเท และความสนใจของท่านทั้งหมดก็จะไปกับฝ่ายโลก สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็จะหมดความน่าสนใจไป ใจของท่านจะอยู่กับทรัพย์สมบัติของตัวเอง ท่านจะไม่มีเวลาอุทิศให้กับการศึกษาพระคัมภีร์และการอธิษฐานอย่างจริงจัง เพื่อจะหลบเลี่ยงกับดักของซาตานได้ การยอมจำนนต่อหลักการของพระเจ้าน้อยที่สุดก็ยังทำให้เราติดกับดักของศัตรูได้ การคิดคำนึงและใคร่ครวญถึงคุณความดีของพระเจ้าจะปิดช่องทางต่างๆที่ซาตานเสนอแนะต่อเราได้ พระคำของพระเจ้าจะเป็นพลังอำนาจเมื่อเรานำมาปฏิบัติ จงคอยเฝ้าและจงลืมในตาดูท้องฟ้ากำลังสั่นสะเทือนเตือนให้เฝ้าตกแต่งตะเกียงท่านจงพร้อมกันรอคอยองค์พระเจ้าพระเยซู เสด็จกลับมา ทั่วโลกาเห็นรัศมีงามพระองค์มาครอบครองชัยชนะพระเยซู จะเสด็จมา พระเยซูผู้ให้คำสัญญายกบาปนาประทานสุขชื่นใจเสือทรงมงกุฎโลหิตฤทธาบอกโลกาเรื่องราวนี้สำคัญพระเยซู เสด็จกลับมา ทั่วโลกาเห็นรัศมีงามพระองค์มาครอบครองชัยชนะพระเยซู จะเสด็จมา เมื่อพระคริสต์ทรงอ่อนวอนพระเจ้าเหล่าคนบาปจงรีบเข้ามาหาอย่ารอช้าพระคุณจะหมดไปรีบเร็วไวเวลามีน้อยนักพระเยซู เสด็จกลับมา ทั่วโลกาเห็นรัศมีงามพระองค์มาครอบครองชัยชนะพระเยซู จะเสด็จมา เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์จะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้เพราะการเข้าถึงพระวจนะนั้นจะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ได้ชื่นใจกับการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และขอทรงโปรดเติมจิตใจข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ โปรดสอนข้าพระองค์ให้กระทำอย่างที่พระเยซูจะทรงกระทำหากพระองค์ทรงเป็นข้าพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน25 พฤศจิกายน ซาตานถูกปล่อยออกมาจากที่คุมขัง ครั้นพันปีล่วงไปแล้วก็จะปล่อยซาตานออกจากคุกที่ขังมันไว้ และมันจะออกไปล่อลวงบรรดาประชาชาติทั้งสี่ทิศของแผ่นดินโลกวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 7 ข้อ 8เมื่อสิ้นสุด 1,000 ปี จะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายครั้งที่สอง บรรดาคนชั่วจะเป็นขึ้นจากความตายและปรากฏตัวต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อรับการลงโทษตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้ สดุดีบทที่ 149 ข้อ 9 ด้วยเหตุนี้ภายหลังจากผู้เขียนพระธรรมวิวรณ์ได้บรรยายถึงเหตุการณ์ผู้ชอบธรรมเป็นขึ้นจากตายแล้วท่านได้กล่าวต่อไปว่า คนอื่นๆที่ตายไปแล้วไม่ได้กลับมีชีวิตอีกจนกว่าจะครบ 1,000 ปี วิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 5 และอิสยาห์กล่าวถึงคนอธรรมไว้ว่าพวกเขาจะถูกรวบรวมไว้ด้วยกันคล้ายนักโทษในคุกใต้ดิน เขาทั้งหลายจะถูกขังไว้ในคุกและอีกหลายวันก็จะถูกลงโทษอิสยาห์บทที่ 24 ข้อ 22 บัดนี้ซาตานเตรียมพร้อมที่จะเข้าต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ ขณะที่เจ้าชายแห่งความชั่วสูญเสียอำนาจและตัดขาดจากงานการหลอกลวงของมัน มันรู้สึกหงุดหงิดและหดหู่ใจ แต่เมื่อคนชั่วถูกปลุกให้เป็นขึ้นจากตายและมันมองเห็นฝูงชนมากมายอยู่ฝ่ายเดียวกับมัน มันกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง และมุ่งมั่นไม่ยอมพ่ายแพ้ในความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่นี้ มันรวบรวมกองทัพทั้งหมดของบรรดาผู้ที่ถึงความพินาศให้มาอยู่ภายใต้ร่มธงของมัน และใช้คนเหล่านี้เพื่อทำตามแผนของมัน คนชั่วทั้งหลายเป็นเชลยของซาตาน การที่พวกเขาปฏิเสธพระคริสต์เท่ากับพวกเขาได้ยอมรับการปกครองของหัวหน้ากบฏ พวกเขาพร้อมทำตามข้อเสนอและปฏิบัติตามคำสั่งของมัน แต่กระนั้นมันยังคงความเจ้าเล่ห์ที่มีมาแต่ดั้งเดิม โดยการไม่ยอมรับว่าตัวมันเองเป็นซาตาน มันอ้างตนเป็นเจ้าชาย เป็นเจ้าของโลกโดยชอบธรรม และมรดกของมันถูกแย่งชิงไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันแสดงตัวต่อพลเมืองที่มันล่อลวงว่ามันเป็นผู้ไถ่บาป ยืนยันกับพวกเขาว่าอำนาจของมันทำให้พวกเขากลับเป็นขึ้นมาจากหลุมฝังศพ และมันกำลังจะช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นจากอำนาจกดขี่ที่โหดเหี้ยมที่สุด เมื่อการทรงร่วมสถิตด้วยของพระคริสต์ถูกนำออกไปแล้ว ซาตานจึงกระทำการอัศจรรย์เพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของมัน ทำให้คนอ่อนแอกำลังเข้มแข็ง ดลใจทุกคนด้วยวิญญาณและอำนาจของมันเอง มันเสนอที่จะนำพวกเขาเข้าต่อสู้กับค่ายของธรรมิกชน แล้วเข้ายึดครองนครของพระเจ้า ด้วยความโหดเหี้ยมที่แฝงอยู่ภายใต้สีหน้าที่รื่นรม มันชี้ให้ดูคนจำนวนนับล้านล้านที่เป็นขึ้นมาจากความตาย และประกาศว่าในฐานะผู้นำของพวกเขานั้น มันมีความสามารถเป็นอย่างดีที่จะโค่นล้มเมืองนั้น และบุกเข้ายึดเอาบัลลังก์และอาณาจักรของมันกลับคืนมาเอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทำอะไรไม่ได้เลย ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตที่อ่อนแอนี้ไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอทรงใส่พระคุณของพระองค์ลงในใจของข้าพระองค์ หันเหใจของข้าพระองค์จากความอ่อนแอไปสู่พละกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์จากความโง่เขลาไปสู่พระปัญญานิรันดร์ของพระองค์ จากความเปราะบางไปสู่ฤทธิ์อำนาจอันยั่งยืนของพระองค์ ขอทรงประทานมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เห็นและเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นอะไรสำหรับข้าพระองค์ และที่ชีวิตจิตใจความคิดและกำลังของข้าพระองค์ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระคริสต์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้ต่อกับคนอื่น ขอทรงหนุนชูวิญญาณจิตของข้าพระองค์ขึ้น เสริมกำลังและให้ความกระจ่างแก่ความคิดเพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาในพระเยซูคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรู้ว่านี่คือสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์จะได้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตแด่พระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระบุตรพระเจ้าทรงเสด็จมา โลกจงเป็นสุขหันษา ให้ใจเริงรารอบจอมกราสาสวรรค์และโลกใต้ลาร้องเพลงชื่นชมหันษา ร้องเพลงด้วยใจชื่นชมหันษา พระองค์ครอบครองสุขทั้งโลกา โลกจงร้องเพลงหันษา ที่ราบคงคาป่าเขาภูผาจงได้ร้องเพลงไปมาด้วยใจชื่นชมหันษาร้องเพลงด้วยใจชื่นชมหันษา ด้วยใจเมตตาในการไม่ชา จะทรงครองสิ่งทั่วลา พระจากแก่ตาทุกชาติภาษา ในคุณธรรมและศักดาในคุณธรรมและศักดาทั้งความรักและทั้งความเมตตา